มาตรการประหยัดไฟฟ้าเพื่อชาติ 10 ประการ ข้อปฏิบัติที่ขอความร่วมมือจากประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ดังนี้ ข้อ 1 ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ และเปิดไฟเท่าที่จำเป็น รวมทั้งทำความสะอาดหลอดไฟให้ใสไร้ฝุ่น ข้อ 2 เปิดแอร์ที่ 25 องศา ล้างแอร์ปีละ 2 ครั้ง และลดชั่วโมงการใช้แอร์ ข้อ 3 ไม่เปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้เมื่อไม่มีคนดู และปิดโทรทัศน์ที่ตัวเครื่องทุกครั้งไม่ใช้รีโมทปิด ข้อ 4 ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสัญลักษณ์เบอร์ 5 และถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน ข้อ 5 ตั้งตู้เย็นห่างจากผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตร ไม่นำอาหารร้อนเข้าตู้เย็น และไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ ข้อ 6 ถอดปลั๊กกระติกน้ำร้อนเมื่อน้ำเดือดแล้ว และเลิกพฤติกรรมการเสียบแช่ทิ้งไว้ตลอดทั้งวัน ข้อ 7 ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งานเกิน 15 นาที และปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อเลิกใช้งาน ข้อ 8 ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเฉพาะเวลาที่อากาศเย็น ข้อ 9 เลือกหม้อหุงข้าวที่พอดีกับจำนวนคน และถอดปลั๊กออกทันทีที่หุงเสร็จ และข้อ 10 รีดผ้าครั้งละมากๆ และไม่พรมน้ำให้เปียกชุ่มจนเกินไป ปฏิบัติตามทั้ง 10 ข้อ จะช่วยชาติประหยัดพลังงานและเงินตราได้อย่างแน่
แค่นี้แหละ จบ